สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ นะครับท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องผมก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยครับวันนี้นะครับก็มาลงคันเดิมนะครับเป็นนิสสันฟรอนเทียคันนี้ยังอยู่นะครับแจ้งอยู่นะครับว่ายังอยู่นะครับมีลูกค้านัดมานะครับแต่ว่าไม่มาสักคนนะครับนัดเล่นไปเฉยๆนะครับ คันนี้นิสสันฟรอนเทียปี 2004 นะครับหรือว่าปี 2547 นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ZDI นะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเครื่องดีเกียร์ดีขับดีนะครับการขับขี่ดีนะครับแต่ตำหนิจะมีดังคลิปก่อนนะครับ วันนี้เราจะเน้นขับนะครับส่วนสภาพไปดู ในตัวคลิปก่อนๆได้นะครับ ให้ดูคร่าวๆภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับมีแตกลายงานตามการใช้งานคนขับนะครับจะแตกเยอะหน่อยนะครับคอนโซลสวยงามแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ มีพื้นที่จะต้องไปซักฟอกนะครับนี่พวกนี้มันจะสกปรกนะเป็นคราบ นะครับให้คาแคร์เขาจัดการให้นะครับคันนี้จะตัดตามสภาพไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ขายตามสภาพคันนี้นะครับก็จะขายถูกๆเอานะครับ ไฟท้ายก็มีตำหนิตรงนี้แต่ก็ยังใช้งานได้มี บุบตรงนี้นิดหน่อยนะครับฝาท้ายเคยเก็บนะครับ ฝาท้ายต้องได้เก็บสีใหม่นะครับถ้าจะเอาสวยนะครับ ตรงบุบตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ก็โดยรวมถ้าเอาเราไปเข้าไร่เข้าสวนนะฮะไม่ต้องทำก็ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยเบียดมานิดหน่อยนะครับไม่ถึงเม็ดอาร์คนะครับ ไม่ถึงเม็ดอาร์คนะครับ ส่วนยางนะครับดอกยางเยอะๆแต่ปีมันลึกหน่อยนะครับก็ ยังใช้งานได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าจะขี่ด้วยความเร็วหรือว่าขี่วิ่งทางไกลผมแนะนำนะครับให้เรา นะครับเปลี่ยนยางจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไร่เข้าสวนเดินทาง ไม่ไกลนะครับร้อยกว่าโลนะครับก็ใช้ได้นะครับความเร็วที่ไม่เกิน100นะครับ รถเก่าจริงๆใช้งานนะครับถ้าเราไม่ได้เซ็ต พวกเครื่องท่อน้ำต่างๆดีๆนะครับเราอย่าขี่เร็วมากนะครับ หรือว่าขี่ทางไกลมากหรือว่าถ้าจะขี่จริงๆก็ขี่พักไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับดูเรื่องความร้อนประจำนะครับเพราะเกจความร้อนตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นอะไรนะครับ ดูสังเกตนะครับอย่าให้มันเลยกลางนะครับมันซึ่งถ้าเลยไปแล้วนะครับมันจะค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ถ้าเป็นรถเก่านะครับต้องดูหมั่นดูนะครับหมั่นตรวจเช็คเรื่องของน้ำมันเครื่อง เรื่องของ น้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์นะครับก็ประมาณนี้แหละครับที่เราต้องดูนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับมาดูการขับขี่นะครับ เกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่มีปัญหาไม่ดีดนะครับเกียร์ไม่หลุดเข้าง่ายนะครับ นี่ครับขับนิ่มๆช่วงล่างนิสสันมันจะค่อนข้างนิ่มอยู่แล้วนะครับ จะนิ่มนุ่มนิ่มนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเข้าเกียร์นะครับ มือหนึ่งเข้าเกียร์ไม่ได้เลี้ยวโค้งอยู่พอดีนะครับมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับผม นะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับผมนะครับคันนี้นะครับขอแค่เรา ดูเรื่องความร้อน เช็คเรื่องน้ำเช็คเรื่องน้ำมันเครื่องแล้วก็ทำความเร็วที่เหมาะสมนะครับก็ไม่ต้องเร็วมากนะครับ100ลงมานะครับขี่ไม่เกิน100ลงมานะครับ เพราะรถเก่านะครับมันก็ อายุมันหลายปีนะครับหลายๆอย่างมันก็สึกหรอไปตามกาลเวลาเราต้องหมั่นเช็คนะครับเรื่อยๆนะครับเช็คทุกวันได้ยิ่งดีนะครับส่องดูใต้ท้องเครื่องนะครับมีอะไรเยิ้มหรือว่ามีน้ำรั่วหรือเปล่านะครับแล้วก็เปิดห้องเครื่องดูนะครับ นี่ครับ ศูนย์ดีช่วงล่างดีนะครับยางใหญ่หน่อยนะครับเมื่อเลี้ยวสุดเวลาเราจะเลี้ยว กลับรถหรืออะไรนะครับถ้าเลี้ยวสุดมันจะยางจะไปติดกับตัว กันโคลงนะครับทำให้รถมันเบรกนะครับเพราะว่า ยาง นะครับมันไปเสียดสี นะครับเพราะตัวนี้เขาไม่ได้ตั้งกันเลยนะครับจริงๆมันตั้งกันเลยไว้กันหน่อยนะครับ หรือว่า เปลี่ยนยางไซส์ที่เล็กลงนะครับ นี่ครับขี่นะครับเดี๋ยวพาวิ่ง เส้นถนนหลักนะครับเดี๋ยวดูนะครับสักหน่อยนะครับ ความร้อนปกตินะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับ คอนโซลสวยงามเลยราคาเบาๆนะครับคันนี้ราคา 109,000 บาทนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของเลยให้นะครับไม่ได้จัดส่งลูกค้าต้องมาดูเองนะครับ ราคานี้ถูกแล้วนะครับอย่าต่อเยอะนะครับ ต่อได้นะครับประมาณนะครับเอาแบบต่อได้แจ้งไปเลยนะครับว่า ต่อได้ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็ได้ประมาณ 180,000 นะครับผมก็เหลือแค่ 3-4 พันนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะ ดูการขับขี่นะครับ วิ่งดีนะครับวิ่งออกดีอยู่นะครับถึงจะยางใหญ่นะครับแล้วก็เป็น4ประตูแต่ว่า ก็วิ่งดีนะครับ ปั๊มดีไม่มีปัญหานะครับตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าแต่ไม่มีปัญหานะครับ ปั๊มปกตินะครับไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหามันจะติดยาก2มันจะกระตุกนะครับ อันนี้ก็วิ่งโอเคอยู่นะครับ ก็ขับขี่ดีศูนย์ดีนะครับวิ่งทางไกลได้อยู่อันนี้ผมวิ่งให้ดูเฉยๆนะครับว่า อัตราเร่งการขับขี่เป็นยังไงนะครับได้สบายนะครับ110 120นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับแต่ว่าถ้าเราไปขี่ใช้งานนะครับเราอย่าไป กดคันเร่งมันมากนะครับหรือว่า กระแทกกระทั้งมันมากนะครับเป็นรถเก่านะครับ เอาใช้งานยาวๆผมแนะนำใช้ความเร็วเรื่อยๆขึ้นๆนะครับแล้วก็ ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก 80 ถึง 100นะครับ รถท่านจะใช้งานได้ระยะยาวมากนะครับ สนใจคันนี้ 109,000 บาทนะครับดูรถที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนัดก่อนนะครับไม่รับนัดข้ามวันแล้วก็รบกวนอย่านัดเล่นนะครับมี2เจ้านัดเล่นผม2วันเสียเวลาเปล่าเลยนะครับลูกค้าอยากจะได้คนที่เขาอยากจะได้จริงๆก็ เลย เสียไปเลยนะครับผมนะครับก็ไม่รู้เขาเล่นตลกอะไรกันนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับนิสสันฟรอนเทียนะครับปี 2004 นะครับ เอาไปใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวน เดินทางไกลโอเคนะครับก็พอได้อยู่นะครับ ถูกมากนะครับนิสสันฟรอนเทีย4ประตูราคานี้นะครับ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนิสสันฟรอนเทียนะฮะคันนี้ 109,000 บาทสนใจดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 นะครับ ที่เบอร์ 098 274 4279 นะครับ ID Line 094 นะครับ 475 4441 ท่านใดอยากดูรถตัวจริงมาได้นะครับ ที่ตำบลท่าพระนะครับนัดก่อนนะครับก่อนเดินทาง ที่จอดนะครับเสียว เสียวเพราะว่าแถวนี้มันรถจอดข้างทางมันอุบัติเหตุมันบ่อย บ่อยมากนะครับก็ อันตรายนะครับ ประมาณนี้นะครับลองขับให้ดูนะครับ 109,000 บาทสนใจโทรมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ